4 นาทีเหรอครับ ไปไหนก็ได้4 นาทีล่วงหน้าแล้วมาบอกเบิ้ลเหรอ ผมจะข้ามไปวันที่ ซีรีส์จบครับ
อืม
แล้วก็มาบอกเบิ้ลสัก 50% ถึง feedback และความรู้สึกของเราและความรู้สึกของคนดูในตอนนั้น
อืม
มันเป็นความสร้างความเชื่อมั่นอะไรบางอย่าง
อืม
ใช่ เราจะได้สบายใจ
โอเค ผมจะไป คาสิโน
คาสิโน
แล้วก็บอกว่าให้ลง อะไรดีนะ
แบล็กแจ็คเลขอะไร
ไม่อันนั้น4
รูเล็ต
นาทีมันอาจจะอันนี้กันไปจะไปดู เรียกว่าอะไรนะรูเล็ตใช่ดูรูเล็ตแล้วก็
รูเล็ตรูเล็ตไง
เอาเลขมาให้พี่
เอามาเลขไหมพี่เจ
ใช่4 นาทีแล้วเราจะได้แบ่งกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจเจพิพัฒน์ครับ
ไบเบิ้ลครับผม
ผมรู้สึก เรียนแล้วเปลี่ยนไปทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าร่างกายหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร skill ของเรา ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่บางวันมันก็ดีบางวันมัน ก็อาจจะต้องปรับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า
อืมอืม
ผมว่ามันก็เป็นเส้นทางที่มันไม่ได้ราบเรียบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึก ไม่เข้าใจมัน แต่ว่าพอเรามีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าผมเข้าใจมันมากขึ้นครับแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่กับมันแล้วก็ดีลกับมันได้ดีขึ้น คือผมว่ามันต้องปล่อยวางให้เป็นนะครับ
อืมอืม
อะไรที่เรา มัน out of control เราอะ
อืม
เราก็ไม่สามารถ control มันได้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นอะแค่เข้าใจว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรา
อืม
control ได้ แล้วเราก็ปล่อยมันไปให้มันเป็นไปตามทางของมัน
อืม
แล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ผมรู้สึกว่าผมเจอ passion อะไรบางอย่างครับ ในการแสดงครับพอได้แบบเริ่มทำพอได้แบบว่าเป็นนักแสดงแล้วแบบได้มาเล่นแบบ นักแสดงนำเรื่องแรกอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผม passion มากแล้วคือแบบมันเข้าทางกับผมชอบ เรารู้สึกว่าจริงๆอะมันเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวให้เร็วมาก ต้องปรับตัวให้เร็วเพราะว่า เราทำงานกับหลายๆคนเราเจอหลายสิ่งหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะแบบรุ่นใหม่ ที่เขามาทุกๆวันนะ เขา โอ้เขามาแรงนะ <laughs> ใช่ก็คือเราต้องปรับตัวให้ทันไม่งั้นเดี๋ยวแบบเดี๋ยวรุ่นแบบรุ่นใหม่ก็จะตามมาไม่ง่ายครับผมไม่แต่ว่าจริงๆรู้สึกว่ามันมองกลับไปอะผมสามารถพูดได้ว่ามันน่าสนใจดีมันเหมือนแบบเป็น adventure ดีแต่ว่าณจุดนั้นนะถ้าถามก็เออ
อืม
<laughs> ไม่ง่าย รู้สึกว่ามันสนุกกับมัน เหมือนชิงช้าสวรรค์ roller coaster มันก็มีขึ้นมีลงใช่ใช่ครับ
อืม ผมว่าผมนิ่งขึ้นครับ ผมรู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตมากขึ้นครับ แล้วก็เราสามารถจัดการกับความรู้สึกเราได้ดีขึ้น ผมคาดหวังอะไรน้อยลง แล้วก็อยู่กับทุกวันให้มัน happy มากกว่าการคาดหวังว่า ในอนาคตจะ happy เพราะว่าวันนี้เราทำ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 ทักวันหนึ่งมันจะดีอะไรอย่างเงี้ยผมเลิกเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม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 
ถ้าเราไม่คาดหวังแล้วอนาคตมัน success เราก็แค่ผมว่ามันจะดีใจกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
กับการที่แบบ เราเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ย โหแม่งแบบ คนชอบว่ะแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามัน ชีวิตมันนิ่งขึ้นครับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ
อืม จริงๆสิ่งที่พี่เจษพูดมันคล้ายๆเหมือนเตือนสติผมมากเลยเพราะว่า ผมยังอยู่ในช่วงนั้นอยู่ว่าแบบเราคิดถึงอนาคตตลอดก็คิดว่ามัน
อืม
อาจจะต้องปรับไปเรื่อยๆแหละว่าเราต้องอยู่แบบกับปัจจุบันให้มากขึ้นเพราะว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะเป็น optimist แต่ว่าอาจจะแบบว่าไปอยู่ตรงนู้นเยอะเกินไปว่าแบบเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นแบบว่าอยากให้มันไปถึงตรงนั้นจังเลยแต่ว่าบางที
อ่า
journey มันก็สำคัญเหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่ง ในวัยนี้แหละผมคิดว่าการอยู่กับปัจจุบันน่ะเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยการอยู่แบบณ now ตอนนี้ความสุขในวันนี้ของผมก็คือการที่ได้ทำงานเป็นนักแสดงนี่แหละ เพราะว่า รู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอแบบcareer path อันเนี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเขาทำงานแล้วเขาอาจจะแค่แบบทำงานไปแต่ว่าแบบมันไม่ได้มี passion กับงานอะการเป็นนักแสดงกับผมมี passion มันท้าทายมันยากแล้วมันก็มีวันที่อาจจะ <laughs> อาจจะเหนื่อย
<laughs> ทำได้ไหมเออ
อาจจะแบบว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองกลับไปแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราทำอ่ะเพราะมันสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆก็เลยรู้สึกโชคดีมาก
ก็ถ้าพูดถึงกว้างๆก็น่าจะเป็นอาชีพนั่นแหละครับ ใช่ครับก็จริงๆก็ รู้สึกโชคดีครับเพราะว่าจริงๆมันก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีแล้วทุกวันนี้เราก็ happy กับมันมากขึ้นเรื่อยๆครับอย่าง ก็อย่างที่ทุกวันนี้เราเติบโตมาพัฒนามาพอเราแบบคนเห็นเรามากขึ้น พอเราเก่งขึ้น โอกาสดีๆมันก็เข้ามาหาเรามากขึ้นบทต่างๆที่มันเมื่อก่อนเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นที่มันท้าทายที่มันยากที่มันใหญ่
อืม
เราก็มีโอกาสได้เล่นมันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้มันวาไรตี้อ่ะ
อืมอืม
มันแบบมีอะไรเยอะแยะมากมายที่มันแบบน่าค้นหาน่าแบบน่าไปลองดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ นอกจากนั้นก็ความสุขทุกๆวันก็แล้วแต่วันเลยครับ ก็ให้มันเป็นไปตามวัน
ผมมีความสุขกับการที่ได้อยู่บ้าน ได้บอกว่า อยู่บ้าน เงียบๆได้อยู่บ้านกับแมวสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยแค่นั้นผมก็มีความสุขมากแล้วแบบว่าผมหาคำว่า peace แบบ
อืม
ความสงบใช่ไหมพี่
อืมความสงบ
ใช่ความสงบผมหาได้ตลอดแบบ
อืม
ในพื้นที่ส่วนตัว แล้วผมรู้สึกว่าแค่นั้น ก็มีความสุขแล้วจริงๆเป็นคนแบบเป็นคนหาความสุขง่าย
ผมว่ามันก็ยังเป็นเทาอยู่ครับ
อืมอืมอืม
มันก็ ผมว่ามันก็มีวันที่ดีวันที่แย่เหมือนปกติครับ
อืม
มีวันที่เราทุกข์วันที่เราสุข ปกติครับ
อืม
ก็ให้มันเป็นกลางๆไปดีกว่า
อืม
เราผมเชื่อในคำว่าดีใจอย่าดีใจมาก เสียใจก็อย่าเสียใจมาก
อ่า
ผมเชื่อคำนี้
อืม
ว่าถ้าดีใจมากวันหนึ่งเราจะเสียใจมาก
อืมอืม
ผมเลยแบบ ไปเรื่อยๆดีกว่า แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตมันพาเราไป
This too shall pass
เคยได้ยินสีฟ้าที่เขาแปลคำว่าแบบ blue sky แปลว่า ความเศร้าไหมครับ
อ่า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 
เพราะฉะนั้นมันก็มี
<laughs>
blue มันก็เศร้าได้เหมือนกัน เพราะว่าผมว่าสีแดงที่เขาบอกว่าเป็นสีที่แบบ
อ่า
เออสว่างเป็นสีที่แบบเจิดจ้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นไฟได้เหมือนกัน
อืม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 
เพราะฉะนั้นผมว่าทุกอย่างมัน มี two side หมดใช่
อ่า ผมรู้สึกตอนนี้ เป็นเหมือนสีแดงครับผมนึกถึง อ่า นึกถึงกระทิงครับที่กำลังแบบมุ่งหน้าแบบใช่
กระทิง กระทิงแดงอะ
ไม่ <laughs> ไม่แต่ว่าแบบว่าไอ้ตัวกระทิงที่แบบมันจะไล่ขวิดธงสีแดง
<laughs> เอออ๋ออ่าอ่า
ใช่เหมือนแบบผมกำลังแบบมุ่งมั่นกับเป้าหมาย
อ่าฮะ
มากๆเลย แล้วแบบเป้าหมายของผมอยู่ข้างหน้าแล้วแบบเหมือนผมเป็นกำลังแบบวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าบางทีเวลาเราเร่งคันเร่งครับเราไม่ควรเร่งจนถึงจุดแดงตลอดเรากำลังผ่อนคันเร่งบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบเออเรามีแรงเราฮึบขึ้นมาเราก็มุ่งไปข้างหน้าไปก่อนครับผม
อืม
ต้องผ่าน การปรับตัวเยอะมากเลยการปรับตัวผมเติบโตในสังคมอินเตอร์แล้วแบบพอเข้ามาเรียนมหาลัยไทย มันก็ culture shock อยู่
อืมอืม
แล้วแบบอันนั้นก็ต้องปรับตัวทีนึงแล้วพอเข้าวงการไทยอันนั้นคนละเรื่องเลยเพราะว่า เรายังไม่เคยทำงานแบบจริงๆจังๆแล้วพอเรามาทำงานในด้านนี้แล้วแบบในวงการไทยผมก็ต้องปรับตัว ด้วยเรื่องภาษาด้วยอะไรเงี้ยด้วยเรื่องของ คือมันเป็น culture ของตัวเองแต่ว่าเราไม่เคยเจอมาก่อน
culture เนอะ
<laughs> ใช่ครับ ก็ปรับตัวแต่ว่า ผมรู้สึกว่า สิ่งที่หาได้ก็คือความขยันของตัวเองครับ ตอนเรียนไม่เคยขยันขนาดนี้ พูดถึงทำการบ้านใช่ไหมบอกว่า
<laughs> เออเออเออ
เรานึกถึงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบว่ายอมอ่านบทที่แบบโอ้โหมันก็หนามันก็แบบว่าซับซ้อนทำไมเราถึงยอม
เยอะกว่าหนังสือเรียนอ่ะ
จดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงยอมแบบว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพราะแบบเราเจออะไรที่แบบเราชอบ ผมก็เลยเจอความขยันของตัวเองแล้วแบบว่าไม่อยากเอาความไม่อยากให้มันหายไปอ่ะใช่ครับไม่เพราะว่าผมเชื่อว่าเราทุกคนนี้สามารถทุกคนบนโลกนี้สามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า ไม่ควร satisfy กับตัวเองคือแบบไม่ใช่บอกว่าตำหนิตัวเองแต่ว่าเราไม่ควรหยุดพัฒนาแบบนิดๆหน่อยๆก็โอเคแต่ว่าเราควรที่จะมีการพัฒนาในทุกช่วงของชีวิตแบบ
อืม มันก็มีนั่นแหละครับมันก็มีเรื่องราวมากมายในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
ก็ มองกลับไปก็อย่างที่เบิ้ลบอกแหละครับ
อืม
มองกลับไปมันก็ เราก็รู้สึกโชคดีที่เราได้เจอ มันก็ทำให้เราเป็นเราในวันนี้อะครับ
อืม
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีไม่ว่าจะหนักมากหรือว่าจะดีมากอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้เราเป็นเราในวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเป็นเราที่มีความสุข สิ่งที่มันผ่านมาผมไม่ได้รู้สึกอยากกลับไปแก้อะไรแล้ว
อืม
เราได้บทเรียนจากสิ่งต่างๆนั้นมาเป็นเราในวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ แต่ก็ยังต้องปรับตัวอยู่ครับก็ยังต้องเจอกับอะไรใหม่ๆอีกตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็มีหลายอย่างที่ เราเคยทำมาแต่ว่าบางที เราทำแล้วมันดีในตอนที่สมัยนั้นแบบ
อืม
4-5 ปีที่แล้วแต่สมัยนี้อาจจะไม่ใช่ไม่มีทางที่คนเราจะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองอะ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะ ควรจะเป็นก่อนที่เราจะตายครับ
อืม
วันสุดท้ายแล้วนั่นคือน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่
อืม
มันปรับอะไรไม่ได้แล้วอะครับ
ใช่
แต่ถ้าทุกวันนี้เรายังแบบตื่นมายังหายใจอยู่อะ ผมว่าทุกวันก็ควรจะต้องปรับ
อืม
ไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวาน
อืม
พอใจครับพอใจเพราะว่าเรา มีความสุข แล้วเราก็ไม่รู้สึก กดดันตัวเองมากเหมือนเมื่อก่อนหรือว่ารู้สึก
อืม
คาดหวัง อะไรมากเกินไปเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับเรารู้สึก
อืม
ทุกวันนี้มัน ไม่รู้สิความรู้สึกของผมคือตอนนี้แบบมันเหมือนทะเลอะ เหมือนทะเลที่มันมีคลื่นอยู่ตลอด
อืม อืม
คือมันก็ไม่ได้นิ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าบางวันมันก็คลื่นมันก็แรง
อืม
บางวันก็มีมรสุม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้นิ่งหรอก แต่บางทีเราก็แค่ ปล่อยไปตามลม
<chuckles>
<laughs> ปล่อยไปตามลม
พอใจครับผมพอใจ ในเกณฑ์ที่ตัวเองรับได้ เพราะว่าบางทีเราชอบลืมว่าเราผ่านอะไรไปบ้าง
อืม
แล้วบางทีเราชอบลืมว่าตัวเองณจุดนั้นนะ มันหนักขนาดไหน เราชอบมองย้อนกลับไปว่าแล้วแบบไป judge ตัวเอง
อืม
แต่ว่าในณจุดนั้นเราทำดีที่สุดแล้วเราแบบเต็มที่แล้วกับมัน เราตอนนี้อาจจะแบบทำได้ดีกว่าเราตอนนั้น แต่ว่า มันกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่า ผมจะแฟร์กับตัวเอง แล้วจะพยายามใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยจะไม่แบบว่า judge ตัวเองหนักหนาอะไรบางทีมันแบบ บางทีมันเกินไปอะบางทีแบบว่าผมชอบแบบกดดันตัวเองเยอะเกินไป
อืม
แล้วแบบถ้าผมมองตัวเอง
อืม
เป็นคนอื่นนะผมจะไม่ทำอย่างนั้น ผมก็เลยคิดตัวเองว่าโอเค
อืม
เราต้องแฟร์แฟร์กันอะไรเงี้ย จริงๆผมไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ ด้วยความคาดหวังของคนอื่นเลยผมใช้ชีวิตด้วยความคาดหวังของตัวเองมาตลอด แล้ว <laughs> มันเหนื่อย ตอนแรกที่ทำเรื่องแรกอะผมกดดันตัวเองมากเลยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วผมไม่ต้องทำให้ใครเลย ไม่ต้องทำให้ใครเลย จริงๆผม ไม่ต้องทำให้ตัวเองก็ได้
อืม
คือชีวิตทุกวันนี้ผมเลือกได้ พอมันมีคำว่าเลือกได้อะผมก็เลยบอกว่าโอ้มันเหมือนมันอะไรที่เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแล้วถ้าอย่างเงี้ย ก็รับมันให้ได้ แต่ว่าเราเลือกนะ
อืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ไม่เป็นไร ถ้าผมเลือกมาทางนี้ผมจะทำให้เต็มที่แล้วเรื่องคาดหวังก็ปล่อยวางมัน
อืม
ครับผมเพราะว่ามันคือ choice ของเรา
ผมเคยอยู่บนความคาดหวังของคนอื่นครับ แล้วมันเหนื่อยมากเลยครับ เพราะเรา เพราะสุดท้ายแล้วคนอื่นไม่ใช่เรา
อืม
<coughs> อยู่บนความคาดหวังของตัวเองก็เหนื่อยแล้วอะ
<chuckles>
อยู่บนความคาดหวังของคนอื่นอะมันเหนื่อยแบบไม่มีจุดหมายมันเหนื่อยแบบ
ทรมานนะ
ไม่รู้ต้องทำยังไงอะครับ คือเพราะว่า ขนาดเรายังไม่รู้เลยว่าเราทำยังไงให้เราพอใจ
อืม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 
เราจะไปรู้ได้ไงว่าเราจะทำยังไงให้คนอื่นพอใจ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกวันมันคือการนั่งลุ้นว่าแบบสิ่งที่เราทำอ่ะเขาจะโอเคปะวะ
อืม
สิ่งที่เราทำเขาจะโอเคไหมโอเคไหมบางวันเขาไม่โอเคเราก็จะรู้สึกแย่
อืม
แต่เราก็จะไม่รู้ว่าทำยังไงให้เขาโอเคอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะอยู่บนความคาดหวังของคนอื่นหรือของตัวเองอ่ะ
อืม
มันไม่ healthy อะครับ
อืม
คือผมเป็นคน คาดหวังแล้ว เรากดดันตัวเอง
อืม
แล้วเราก็รู้แล้วว่าการคาดหวังนั้นทำให้เราทำปัจจุบันได้ไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นผมปล่อยดีกว่าดีกับเรามากกว่า ภาพไบเบิ้ลในความคิดของผมเหรอครับ ผมไม่มีภาพเลยเลยครับ <laughs> คือจริงๆผมรู้จักไบเบิ้ลครั้งแรกเลยนะ ตอนที่ผมเจอเขาเลย เอาตรงๆคือผมไม่ได้เสพอะไร ผมไม่ค่อยได้ดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบอะไรใครมาอะไรยังไง ใช่ ครั้งแรกที่ผมรู้จักไบเบิ้ลก็คือพรีเซนเตอร์คานิว่าเลยครับ
อืม
ก็เดินมาเจอแล้วก็ไม่ได้นึกภาพในหัวว่าเขาจะเป็นยังไง แต่ก็แค่เจอแล้วก็แบบ สำหรับผมเขาไม่เหมือนกับ ดาราวัยรุ่น หรือนักแสดงวัยรุ่นที่เราเคยเจอ เขาจะไม่มีความแบบ alert แบบดีดๆอะ <laughs> นึกออกไหมดีดๆแบบ alert แบบ energy เยอะๆ แล้วก็แบบคุยกับทุกคนพูดอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างอยู่กับตัวเองเยอะ แล้วก็ ไม่ได้พูดเยอะก็จะพูดน้อยๆพูดที่จำเป็นกับคนแบบไม่สนิทมากเลยครับ ก็ ซึ่งสิ่งนั้นทำให้ผมสบายใจนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เหมาะกับการอยู่กับคนแบบ energy แบบเยอะๆ ไปถึงขั้นล้น <laughs> ขนาดนั้น
อืม
ก็เลยหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้มันก็ จริงๆมูดก็คล้ายๆเดิมเนาะแต่ความต่างคือเราได้รู้ว่าต่างคนต่างชอบอะไร
อืม อืม
แล้วก็ได้รู้เรื่องราวของต่างแต่ละคนกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้น
อืม
แล้วก็ เล่าแทบจะทุกอย่างให้กันฟังได้มากขึ้น
อืม
ก็สบายใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าผมก็รู้สึกว่าโชคดี เพราะว่าผมว่ามันยากกับการที่แบบ เราแค่เป็นตัวเอง กับอีกคนนึงก็แค่เป็นตัวเอง
อืม
แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็ทำงานด้วยกันได้แบบที่ ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามแบบ
เหมือนกัน
<laughs> ใช่
<laughs> เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันไม่รู้เหรอเขาแบบโอ้โห
ใช่ เขาก็คือแบบว่า ใช่ครับคือแค่ได้ยินชื่อว่าเป็นได้ยินชื่อแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นนักแสดง
อืม
ที่จะมาร่วมเป็นแบบเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกันแค่นั้นเองครับ
อืมอืม
แล้วก็ตอนเจอกันครั้งแรก ก็เจอกันตอนนั้นแหละครับ
อืม
แล้วพอได้มาร่วมงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็เห็นว่าแบบว่าจริงๆเขาก็เป็นคน cool คนหนึ่งแต่ว่าพอได้แบบว่าร่วมงานแบบพอได้ รู้ว่าเป็นพี่เจษที่จะเข้ามาร่วมโปรเจกต์เนี้ยผมก็รู้สึกโอเคบอกว่าเพราะว่าผมอยากทำงานกับคนใหม่ๆอยู่แล้ว แล้วถ้า Be On Cloud บอกว่าโอเคผมก็รู้สึกแบบว่าเขาน่าจะทำการบ้านมาแล้วแหละว่าเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ยินมีแต่คนชมว่าแบบแสดงดีผมก็เลยโอเค <laughs> โอเค อยากบอกว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเรา ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ การที่จะได้บทนี้มามันคือโอกาส แล้วพอมันเหมือนแบบว่าโอกาสมันหายไปอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ lost เหมือนกัน ตอนนั้นเราเริ่มแบบว่าปรับบทปรับอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาแสดงคู่กันอะไรครับหรือว่าใครจะมาร่วมแสดง เพราะฉะนั้นทุกอย่างคืออยู่บนฟ้าหมด <laughs> up in the air ใช่ครับผม แต่ว่าพอมันเริ่มแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันแล้วผมก็รู้สึกว่ามันลงตัวเร็วมาก แบบพอทุกอย่างมันพร้อมแล้ว แล้วเหมือนพี่เขาเป็นแบบว่าชิ้นสุดท้ายจริงๆ ใช่ผมแล้วก็อยู่ดีๆทุกอย่างก็เข้ามารวมตัว ทุกคนก็ต้องเหมือนแบบพิสูจน์ตัวเองว่าแบบตัวเองสมควรที่จะได้รับบทนี้รวมถึงผมด้วยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ process ในการตัดสินใจคือการคุยกันมากกว่า คือ การเห็นบทอะไรอย่างเงี้ยคือผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ แล้วก็เราก็รู้สึกโอเคกับบทกับ ทุกๆอย่าง ผมก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน ผมได้เรียนรู้จากพี่ปอน Be On Cloud อะครับ ว่าแบบจริง ๆ แล้วบางทีการทำงานร่วมกันอะมันไม่ได้แค่ว่าคุณเก่ง หรือว่าแค่ว่าคุณเหมาะ แต่บางทีมันคือการที่เรามี attitude ที่มันจูนกันติด ทำให้เราสามารถทำงานร่วมกัน ได้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ผมว่าอันนั้นสำคัญ ผมถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะ ที่ตอนนั้นผมตัดสินใจรับเล่น เพราะว่าผมตัดสินใจรับเล่นจากแค่ความสบายใจและความเชื่อใจกันอย่างเดียวเลยครับ
ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นการเรียงลำดับ ซีนนะ เพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายเรียงอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้าถึงเราถ่ายเรียงอะมันก็ไม่เรียงอยู่แล้ว เพราะวิธีเล่าเรื่องอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ตัวละครเนี่ยตัวละครต้องไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วตัวละครต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยครับมันเลยยาก โดยเฉพาะ บางทีเวลาเราเอาเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ บางอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่ว่าตัวละคร รู้ แล้วบางอย่างเกิดขึ้นไปแล้วแต่ตัวละครไม่รู้อะไรประมาณเนี้ยมันซับสน
ซับซ้อน
มันซับซ้อนสับสนหมดเลย
ความยากของเรื่องนี้ก็ น่าจะคล้ายกันครับ เป็นเรื่องที่เล่าแบบซับซ้อนแล้วก็ การถ่ายทำที่ไม่ได้เรียงเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆซีรีส์มัน 8 ตอน
อืมอืม
ผมก็ใช้เวลาในการอ่านบทหลายรอบมาก เพราะธรรมดา ผมเล่นเรื่องนึงผมจะอ่านบทรอบเดียว แล้วก็ทำการบ้านเป็นตอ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 นไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เรื่องนี้ผมอ่านบททั้งตอนเอ้ยทั้งเรื่องอะประมาณสัก 3-4 รอบได้ครับ กว่าจะเข้าใจครับ ไม่ใช่แค่อ่านแล้วเข้าใจเอง ก็คืออ่านเองก็ไม่เข้าใจก็ต้องโทรถามเหมือนกันครับ
อืม
มันก็นั่นแหละมันเป็นความยากแล้วก็ความเจ๋งของเรื่องนี้ที่อยากให้ทุกคนติดตามกัน
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาทางการแสดงของผมมากกว่าครับ ผมไม่ได้มองว่าเป็น NC หรือว่าเราต้องแบบคนต้องเห็นอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมแค่แบบ คือถ้าพูดตรงๆนะ มันไม่ใช่ว่าแบบเราจะแบบ totally แบบโอเค 100%ในตอนแรกหรอก มันก็จะมีเดาบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
อืมอืมอืม ด้วยธรรมชาติ
เอ๊ะมันต้อ
ใช่ด้วยธรรมชาติใช่
งทำไหมนะ มันต้องขนาดนี้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ผมก็แค่ คิดในหัวแบบเอาง่ายๆเลยนะครับ ว่าแบบ ที่เราดูกันอะ
อืม
Game of Thrones
ใช่
หรือว่าแบบ
Euphoria อะไรเงี้ย
Euphoria หรือว่าแม้แต่ล่าสุดPoor Things
อืม Poor Things ใช่
เขาเล่นขนาดนั้นอะ
อืม
ไม่มีใครไปสนใจความ nudity ของหนังเขาเลยอะ
อืม ใช่
มีแต่คนแบบยื่นออสการ์ให้เขาอะ
อืม
เพราะฉะนั้นอะผมต้องสนใจอะไรอีกเหรอ ถ้าผมสนใจผมก็จะไม่ได้พัฒนาแล้วก็ความคิดผมมันก็จะเป็นกรอบเดิมที่ผมเคยเป็นอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมองมันใหม่ว่า เราควรออกจากกรอบเดิมๆได้แล้วอะ
อืม
แล้วก็แค่พยายามเป็นตัวละครให้มากที่สุด แล้วก็ ทำมันให้เต็มที่แค่นั้นเราก็เลยไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกแย่อะไรเลยครับ
ตอนแรกผมก็ ไม่ได้กังวลแต่ว่าคือมันก็เป็นเรื่อง concern นะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรก แต่ว่าเขาก็พร้อมเขาก็ทำการบ้านมาเราเวิร์กช็อปกันมาว่าเรา discuss กัน เรา พูดคุยกันว่าแบบมันจะไปใน way ไหนอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกที่มันสำคัญเกี่ยวกับการถ่ายทำอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นแค่การแสดงอารมณ์ของตัวละครอีกแบบหนึ่งมันคือการโชว์อารมณ์แบบ intimacy ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เปิดใจมากเลยแล้วก็พร้อมที่จะ อย่างที่แบบว่าพร้อมที่จะลุยกับมันอ่ะมันก็ทำให้ผมสบายใจ มันก็ทำให้ทั้งสองคนแบบว่า relax แล้วสามารถแบบว่าตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราได้ก็คือซีนแล้วก็ความต้องการของตัวละครมากกว่า
4 minutes อย่างที่เราบอกอยู่แล้วว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ คือมันคือเวลา 4 นาที ที่ เวลา 4 นาทีนี้มีความสำคัญกับเรื่องเรื่องนี้ครับ แล้วก็ ผมว่าอันนี้ไม่น่า spoil แต่ว่า มันเป็นเรื่องของ ผลของการกระทำแล้วกัน
อืมอืม
แค่นี้ครับ
ถ้าต่อยอดในการผลของการกระทำคือแบบว่าผมกับพี่เจษเราเล่าถึงเรื่องในอดีตที่แบบว่าเกิดขึ้นไป แล้วผมก็เห็นด้วยกับพี่เจษว่าเราไม่อยากกลับไปแก้มันบางอย่างที่เขาเลือกอะมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเลือกไปแล้วอะไร
ฝาก4 Minutes ด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกับมันมากๆ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมมองว่ามันใหม่สำหรับบ้านเรา แล้วก็อยากจะให้มันประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าถ้ามันประสบความสำเร็จ เราก็จะมีอะไรใหม่ ๆ ที่
คนกล้าลอง
คนกล้าลอง เพราะว่าเราได้ทำอะไรใหม่ ๆ แล้วมันประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
แล้วเราก็จะได้มีอะไรหลายๆอย่างดูกัน ไม่ใช่แค่แบบ ละครไทยที่แบบ คนชอบ define ละครไทยเป็นแบบละครไทยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ฝากด้วยนะครับ วัน on air วันแรกวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ เวลา 5 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 แล้วก็ Sound Trailer Version 5 ทุ่ม 15 เหมือนกันทางแอป Viu นะครับผม ฝากด้วยครับ
Guys, so for the international fans, not only is this a series that we worked really hard on, but it's just another good piece of content. And if you're interested or intrigued by the trailer, I promise you, watch the first episode, you'll get hooked. So starting this 26th, guys, every Friday, it will be on 11:15 p.m. at channel 131, and for the sultry version on Viu application only.
See ya.